ก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับในการเข้าสู่พิธีในการรับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้สนับสนุนสำหรับกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับการมอบนะครับรับโล่นี้จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ กลุ่มแรกเลยนะครับนั่นก็คือเป็นกลุ่มคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุน อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ท่านแรกนะครับ คุณขอเรียนเชิญบนเวทีนะครับคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์ครับ ลำดับต่อไปครับหม่อมราชวงศ์เบญจาภาไกรฤกษ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณสายพินพหลโยธินครับ และเรียนเชิญครับ คุณถาปณะสิริวัฒนภักดีครับ และศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงศิราพรสวัสดิวรครับ ลำดับถัดไปนะครับศาสตราจารย์คลินิกพิเศษนายแพทย์เสรีตู้จินดาครับ และลำดับต่อไปนะครับผู้แทนจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และเรียนเชิญคุณเดชาตุลานันท์ ลำดับต่อไปครับ คุณสันติสาธิพงศ์ครับ และทันตแพทย์หญิงปาริชาติสอนเทศครับ ลำดับต่อไปครับ คุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมครับ ลำดับต่อไปนะครับ คุณสาระล่ำซำครับ คุณสมบัติพานิชชีวะครับ และลำดับถัดไปนะครับ คุณสุรวุฒิสภาวสุครับ ในกลุ่มที่สองนะครับจะเป็นกลุ่มของ ของผู้ที่ มี อุปการะคุณนะครับเราเริ่มต้นกันเลยนะครับที่ ท่านแรกนะครับคุณอโนชาชีวิตโสพลครับประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญการพิเศษครับ ลำดับถัดไปนะครับคุณเฉลิมชัยมหากิจสิริครับ และกราบเรียนเชิญนะครับท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม และต่อเนื่องที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดหรือว่าช่องเจ็ด เอช ดี ครับ และ ลำดับต่อไปครับกราบเรียนเชิญคุณประพานพงษ์มากนวลท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมกิจกรรมเพื่อสังคมกลุ่ม True ครับ เรียนเชิญคุณมณีรัตน์อนุโลมสมบัติครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี ประเทศไทยครับ และตัวแทนจากบริษัท ซี พี All จำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญคุณสมพรกิตติกรเจริญครับ ลำดับต่อไปครับคุณรุ่งรัตน์ศรีเฟื่องฟุ้ง และเรียนเชิญครับคุณภูนศรีจงแสงทอง และต่อเนื่องที่คุณสมลักษณ์แสงปราสาทครับ ต่อเนื่องที่มูลนิธิปอเต็กตึงครับ และกลับเรียนเชิญครับคุณสมพรโอสถานุเคราะห์ และคุณปิยะเสวตพิกุลนะครับ พี่ก้องปิยะนั่นเองนะครับ เผื่อใส่แมสแล้วเดี๋ยวจะจำไม่ได้วันนี้ไม่ได้กรีดตาด้วยนะครับ <laughs> เอาถอดแล้วพอแซวปุ๊บเลยถอด <laughs> โอเคครับ ครับผมและตัวแทนจากบริษัท Master One Video Production จำกัดครับ และเรียนเชิญนะครับคุณเอดาจิระไพศาลกุลจากเทใจ ดอท คอม ครับ และตัวแทนจากมูลนิธิชัยอนันต์ครับ ต่อเนื่องที่ตัวแทนจากมูลนิธิใจกระทิงครับ ต่อเนื่องที่ตัวแทนจากบริษัทลิมไลน์แอปเปอเรลจำกัด และคุณอิฟพุทธธิดาศิรฉายาครับ และเรียนเชิญคุณณัชชาวีโกศลพิสิทธิ์นะครับ หรือว่าลูกสาวพี่บ๊อบนั่นเองนะครับ เรียกเขาพี่เลยจริงๆเรียกสาวคุณบ๊อบนะครับ ลูกสาวคุณบ๊อบครับ และเรียนเชิญคุณสรารินเรืองปัญญาวุฒิครับจากบริษัทคินดี้คิดดีคิดจำกัดครับ และเรียนเชิญนะครับคุณกฤษรันเตชะเจริญอนันต์ครับ และเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Business Line and Life จำกัดครับ และเรียนเชิญนะครับตัวแทนจากธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน และเรียนเชิญนะครับตัวแทนจากธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนครับ และเรียนเชิญคุณพเนียงพงศธาครับ เรียนเชิญนะครับจากสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย และเรียนเชิญคุณอ่อนลักษณ์ใสละสุดครับ และเรียนเชิญนะครับคุณอุดมลักษณ์ปัจจมานนท์ และตัวแทนจากบริษัท Herbalife International Thailand จำกัดครับ และเรียนเชิญนะครับคุณละออตั้งคารวะคุณครับ และต่อเนื่องนะครับนายแพทย์อดิศัยพัตตาตั้งครับ และเรียนเชิญนะครับแพทย์หญิงพนิดาศรีสันครับ และเรียนเชิญนะครับแพทย์หญิงอุบลวรรณวัฒนาดิลกกุล ลำดับถัดไปนะครับแพทย์หญิงมิราโครานาครับ และเรียนเชิญนะครับ นายแพทย์วรการพรหมพันธ์ครับ มารับแทนนะครับ และ
และนะครับ คุณ คุณภูวนาถครับ คุณและคุณนิริสาคุณนภรินทร์และครอบครัวครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มของศิลปินดาราผู้ที่ ช่วยเหลืองานมูลนิธิมาโดยตลอดนะครับ เชิญคุณอ่านรับหน้าที่ต่อเลยค่ะ
รวดเร็วว่องไวยิ่งนักลำดับต่อไปจะเป็นศิลปินดาราครับเรียนเชิญคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรครับ และลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณนวลนงจามิกรนะครับ คุณแม่คุณแพนเค้กนั่นเองนะครับ ทั้งสองท่านเป็นทูตใจดีโรงพยาบาลเด็กนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แม่ลูกสายบุญนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งสายบุญนะครับแน่นอนคนนี้เลยคุณไดอาน่าจงจินตนาการครับ และลำดับต่อไปนะครับคุณมาริโอ เมาเรอร์ครับ และคุณสมนึกคลังนอกนะครับหรือว่าครูปานนั่นเองนะครับก็เป็นผู้ที่วาดภาพให้กับโครงการหรือแม้แต่เสื้อของโครงการที่เราใส่อยู่นี่แหละครับ ฝีมือของครูปานนะครับ ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านประธานของเราด้วยนะครับและจริงๆแล้วสำหรับการรับโล่เกียรติคุณนะครับยังมีนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะครับที่วันนี้ติดภารกิจสำคัญจริงๆไม่สามารถมาได้นะครับแต่ว่าเราก็ส่งความขอบคุณจากใจไปและเขาฝากคลิปมาเช่นกันนะครับลองไปดูกันครับว่าเป็นใคร
สวัสดีครับ ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมกลัฟต้องขอขอบคุณกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาราชินีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยนะครับ ที่มอบโล่ประกาศเกียรติคุณอันนี้ให้กับกัฟนะครับผม ส่วนตัวของกัฟเองเนี่ยกัฟก็มีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือน้องๆที่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมาแล้วนะครับผมทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้เห็นว่ายังมีน้องๆอีกหลายคนเลยนะครับที่ยังได้รับการช่วยเหลือที่ไม่ทั่วถึงสำหรับใครที่สนใจที่ร่วมบริจาคนะครับสามารถติดต่อเข้าที่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับผมกัฟก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยและก็ครอบครัวของผู้ป่วยทุกๆคนด้วยนะครับผมและถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกนะครับไว้เจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับ